สัปดาห์นี้ครับ Key Takeaway ที่เราอยากจะบอกนักลงทุนมีอะไรบ้างครับพี่มิกครับ
โอเคครับ สวัสดีครับคุณต้น แล้วก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ Key Takeaway ใน week นี้นะครับ เราจะขอเรียนเลยว่า เรามองว่าตลาดเนี่ยอาจจะมีความผันผวนเพิ่มขึ้นนะครับแต่ทุกท่านอย่าลืมว่าความผันผวนที่เพิ่มขึ้นเนี่ย
อืม
มันคือจังหวะในการเข้าสะสมหุ้นกลุ่มที่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้น Key Takeaway ของเราคือ ยังคงแนะนำให้ทุกท่านเนี่ยทยอยสะสมกองทุนที่เราแนะนำนะครับ ไม่ควรมาไล่ขายตามตลาดนะครับ เราแนะนำกองทุนเนี่ยเดี๋ยวคุณต้นจะมาสรุปให้ฟังนะครับแต่ว่า สั้นๆนะฮะสามข้อที่เราจะบอกกับทุกท่านก็คือ หนึ่ง ทุกท่านไม่ต้องกังวลครับ เรามองว่าการที่ตลาดหุ้นมีการปรับตัวลงบ้างหลังจากการประชุมที่แจ็คสันโฮลเนี่ย มันน่าจะเป็นการปรับตัวตัวลงเพียงแค่ชั่วคราวนักลงทุนมีการปรับ position ตอบสนองต่อคำพูดของคุณพาวเวลเนี่ย ไปในระดับหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ โอกาสที่ตลาดหุ้นเนี่ย โดยเฉพาะตลาดหุ้นสหรัฐจะปรับตัวลงไปทำ new low ต่อไปเนี่ย เราคิดว่าเป็นไปได้ยาก
อืม
นะครับ เพราะอะไร เดี๋ยวเรามีคำตอบให้กับสาม factor ที่อยู่ในช่วงถัดไป นะครับ
อืม
ส่วนประเด็นถัดไปเรื่องของตัว non farm payroll นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่ง key indicator ที่เราต้องจับตามองและรวมถึงเฟดด้วย นะครับ แต่เราจะขอเรียนเลยว่า ในการประกาศตัวเลข non farm ครั้งนี้เนี่ย เราอยากจะให้ตัวเลขออกมาดีกว่าคาด ถ้าเกิดยิ่งดีกว่าคาดมากๆเนี่ย เรามองว่ามันจะยิ่งเป็นผลดีต่อตลาดด้วยซ้ำไป ถามว่าทำไมเราถึงคิดอย่างนี้
อืม
เดี๋ยวทุกท่านติดตามกับเราต่อไปได้เลยนะครับ ส่วนประเด็นสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆที่อาจจะมา support ตลาดได้นะครับ ซึ่งในสัปดาห์นี้เนี่ยตัวเลขสำคัญที่นักลงทุนทั่วโลกจับตามองก็จะได้แก่พวกตัวเลขดัชนีภาคการผลิตของฝั่งสหรัฐ และก็ของทางจีน
อืม
รวมถึงตัวเลขอัตราเงินเฟ้อของตัวยุโรปด้วยนะครับถ้า
ครับ
ไอ เอส เอ็ม ออกมาดีและเงินเฟ้อยุโรปไม่เร่งตัวเพิ่มขึ้นมากเนี่ย ก็น่าจะเป็นปัจจัยที่ช่วยเสริมให้บรรยากาศการลงทุนในช่วงนี้มันดีขึ้นได้นะครับ
อืม โอเคครับก็ขอบคุณมากครับพี่มิกครับอ่ะแล้วมาถึง part กองทุนที่เราแนะนำประจำสัปดาห์นะครับก็ยังคงเป็นเซตนี้เลยนะครับสำหรับ Core Portfolio นะครับเรายังคงแนะนำ ที ที บี Smart Port นะครับก็ให้ทยอยสะสมต่อเนื่องครับอย่าง ที่พี่มิกบอกไปนะครับว่า ตลาดปรับตัวย่อลงมาเป็นโอกาสในการสะสมนะครับ ที ที บี Smart Port ก็มี ห้า พอร์ต ห้า โมเดลด้วยกันนะครับทุกท่านสามารถเลือกลงทุนได้ตามระดับความเสี่ยงที่ท่านรับได้เลยนะครับมีการคัดกองทุนให้มีการจัดพอร์ตที่เหมาะสมให้และมีการปรับพอร์ตอัตโนมัติด้วยนะครับ ถัดมาครับถ้าเกิดเป็น Satellite Port นะครับตัวของกองทุน เค ที Energy นะครับ เค ที Finance แล้วก็ ที เอ็ม บี เอส Shield นะครับก็ยังคงแนะนำให้ทยอยสะสมในจังหวะที่ตลาดปรับตัวลดลงนะครับส่วนกองทุน One Euro อี คิว นะครับตลาดหุ้นยุโรปนะครับแนะนำให้สับเปลี่ยนไปลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐนะครับเพราะว่ามองว่า อี ซี บี หรือธนาคารกลางยุโรปมีแนวโน้มที่จะเป็น hawkish หรือปรับขึ้นดอกเบี้ยมากขึ้นนะครับเช่นเดียวกันครับกับ ที เอ็ม บี Japan Active Equity ครับตอนนี้เราแนะนำให้ถือครองไปก่อนครับถ้าเกิดใครขายไปแล้วก็รอจังหวะและเดี๋ยวค่อย ทยอยสะสมใหม่นะครับ ส่วน ที บี ยู เอส Blue Chip นะครับก็แนะนำให้ทยอยสะสมครับช่วงที่หุ้น tech ปรับตัวลดลงนะครับ ที เอ็ม บี India Active Equity นะครับถือครองนะครับแล้วก็รอรับใหม่นะครับ เค ที ASEAN อี เอส Indonesia นะครับให้ทยอยสะสมทั้งคู่นะครับก็ต้องบอกว่าตลาดหุ้นอินโดนีเซียนะครับก็เรียกได้ว่าแข็งแกร่งมากเลยทีเดียวเมื่อวานตลาดหุ้นฝั่งเอเชียปิดลบกันทั่วหน้าแต่ตลาดหุ้นฝั่งอินโดนีเซียเนี่ยแข็งแกร่งมากๆลบนิดเดียวเท่านั้นนะครับแล้ววันนี้ก็กลับมาปรับตัวบวกแล้วด้วยนะครับใครที่ยังไม่มีกองทุนหุ้นอินโดนะครับก็สามารถทยอยสะสมได้เลยนะครับส่วนทีม บี จี เอฟ หรือ Global Bond นะครับยังแนะนำให้ทยอยสะสมนะครับช่วงที่ Bond Yield เพิ่มขึ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นตอนนี้เนี่ยก็เป็นจังหวะทยอยสะสมได้นะครับและสุดท้ายครับตัวของ เค ที ซี เอส Bond ทีม B อี เอส จี เอส Bond และทีม บี จี Income นะครับก็ยังคงแนะนำให้ทยอยสะสมได้เช่นเดียวกันสำหรับใครที่ไม่ต้องการลงทุนในหุ้นนะครับ ถัดมาครับกองทุนพักเงินนะครับยังคงแนะนำเช่นเคยครับทีม ทีม บี ที เอส ดี Plus นะครับส่วนถือครองครับทีม B Japan Active Equity ทีม B India Active Equity นะครับทีม B อี เอส จี Core นะครับทีม Premium Brand ยู อี วี เอส ซี บี ยู เอส เอ เอ ที เอส จี Tech วัน ยู จี จี และ ที เอส จี Green ยังคงให้ ถือครองอยู่ ที เอส จี Green นี่ก็ต้องบอกว่า ในช่วงที่ผ่านมาครับปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงครับแต่ว่าโดนแรงเทขายในช่วงวันสองวันที่ผ่านมานี้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ถือแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องรออีกสักนิดหนึ่งรอให้ sentiment ตลาดกลับมาก่อนนะครับซึ่งเราจะแจ้งท่านต่อไปนะครับส่วนสินทรัพย์ทางเลือกครับคงให้ถือครองเช่นเคยครับทีม บี พี ไอ พี เอฟ Principal ไอ พี โอ พี และทีม B Goals นะครับส่วนตัวที่ยังให้ชะลอการลงทุนแม้ว่าเราจะมีมุมมองที่เป็นบวกก็คือหุ้นจีนครับทีม บี เอส China A ทีม B คอฟ ยู ซี ไอ ทีม B เอ จี แอล เอฟ นะครับ เดี๋ยววันนี้ภูจะมาเล่าเรื่องของสถานการณ์จีนให้พวกเราฟังด้วยนะครับว่าตอนนี้เขามีนโยบายอะไรออกมาและนักลงทุนมองว่าอย่างไรนะครับ
ให้ชีวิตการเงินดีทั้งวันนี้และอนาคต ที ที บี เปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น